สวัสดีค่ะมักเสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
นางค่ะ
กล้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อผ้าเด็กหนาปานกลางนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อตวาซาบิค่ะ ลูกค้าจ๋าหรือ
ค่ะ
WA นั่นเองนะคะ น้ำหนัก100 โล ราคา 8,000 บาทค่ะจำนวนตัวเราประมาณการอยู่ที่ 700-800 ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการค่ะ ลูกค้าจ๋า10 บาทนะคะ
10 บาท 10 บา
10 บาทจ้า
ทต่อตัวเท่านั้นลูกค้าจ๋ามาตัวแรกเลยพี่นางจ๋า
ค่ะ
Ralph Lauren
โอ้โห
Ralph Lauren
สำเนียง
Ralph Lauren นะคะพี่นาง
อีกรอบค่ะ
Ralph Lauren
ไม่เหมือนเดิมนะ <laughs> อ่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงเย็นของวันนี้กันด้วยนะคะ
ค่ะ
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพจของบัคเราด้วย
ใช
ราย่การนี้ค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อผ้าเด็กหนานะคะ มีทั้งเด็กหญิงเด็กชาย
ค่ะ
คละไซส์อยู่ในนี้ ลูกค้าจ๋าถามว่าหนามากไหมไม่ได้มากนะ เป็นกึ่ง
กลางๆเนาะพี่นางค่ะ
ใช่เป็นกลางๆอ่ะลูกค้า
บางทีอาจจะเป็นแบบผ้าบางแต่ว่าแขนยาวก็ได้ผ้าบางแต่ว่าขายาวประมาณนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ลูกค้าดู10 บาทน่ารักแท้
อุ้ย พี่นางน่ารักมา
น่ารัก 10 บาท
ก
ลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัว10
ค่ะ
บาทอะไรจะได้พูม่า
ปา
ขนาดนี้
ด
10 บาทได้พูม่าค่ะ10
ค่ะ
บาทได้แก๊ปค่ะของกล้วยเจออะไรนะคะ
ค่ะ Ralph Lauren ค่ะ
ลาฟลอเรนก็มา
Uniqlo ก็มาค่ะพูม่าก็มีค่ะลูกค้าจากปาร์ตพูม่าสวยๆแขนยาวนะคะเป็นเสื้อยืดแขนยาวประมาณนี้นะคะพูม่าสวยๆต้นทุน10
ค่ะ ค่ะ ใช้แล้ว
บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่ ค่ะ ลูกค้าจ๋า10 บาท10 บาทจ้าตัวละ10
จ้ะ
บาท ลูกค้าจ๋าที่บอกว่าตัวละ10 บาทไม่ได้ขายเป็นตัวนะ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้เลยลูกค้าจ๋าได้ไปหมดนี้เลยในน้ำหนัก100 กิโล
ถูกต้อง
ในราคา 8,000 บาท แต่ว่าต้นทุนของเขา10 บาทจ้า
ป้า ต้นทุนน่ารักมาก
น่ารักมาก
น่ารักน่ารักเกรด A ด้วยใช่ไหมคะพี่นางค่ะเกรด
เอค่ะ
A เลยนะคะลูกค้าค่ะแต่ว่าอาจจะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง 5-15% ตามเกณฑ์บริษัทบัคเราเลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ตัวนี้ Uniqlo ค่ะ ลูกค้าจ๋าป๊า
ต่อเลยพี่นาง
ดอะไรจ๊ะ
GU ค่ะ
โอ้โห
GU GU ก็มานะคะเป็นกางเกงยี
เขาเป็นแบรนด์พี่น้องกันไหมคะ
น พี่น้องกันเป็นพี่น้องกันนะคะนี่เลยนะคะเป็นกางเกงยีนนะคะลูกค้าขาไซส์ประมาณกี่ขวบเนาะ
GU กับ Uniqlo พี่ขอตีไปสักแรกเกิดเด็กเล็กอะ
ตั้งแต่เด็กเล็กเลย
ไซส์เด็กเล็กนะคะ ลูกค้าจ๋าถึงประมาณเด็กโตนะคะ
จนถึงสัก ค่ะ 10 ขวบ11 ขวบประมาณนี้นะคะลูกค้าจ๋า
อ่ะได้ ใช่ค่ะเจ้าหญิงเจ้าหญิง เจ้าหญิงแบบนี้
ค่ะอุ้ยทำไมน่ารักจังเลยพี่นาง
10บาทป๊าด
ต้นทุนอีกทีค่ะ
10 บา
ป้า
ท เสื้อเชิ้ตเสื้อเชิ้ต
ลูกค้าค่ะ 10 บา
10 บ
ทอ่ะเอียมเอียมเอียมเอีย
แล้ว 10 บา
ม ป๊า
ท Uniqlo จ้า
ด แบรนด์ด้วยเหรอคะพี่นางค่ะ
แบรนด์ด้วยเด้อเมื่อกี้นะคะ
อื ม
เสื้อเชิ้ตหล่อๆ10 บาทเท่านั้น <coughs> ได้แบรนด์
ค่ะ
Uniqlo ไปเลยนะคะ
มิวสวยๆค่ะ น่ารักน่ารักต้นทุน10
ค่ะ
บาท10 บาท 10 บาทนะคะลูกค้าจ๋า
10 บาท ใช่ค่ะกระโปรงน่ารักอุ้ยกางเกงกระโปรงตัวนี้
อุ้ยน่ารัก
ข้างหลังเป็นกางเกง ข้างหน้าเป็นกระโปรงก็ 10 บาทป้า
อุ้ยเป็นลายสกอตมาเลย อินเตอร์มาเชียวพี่นางค่ะ อันนี้
ค่ะ
Baby Gap
ค่ะ
Baby Gap 10 บาท 10 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋า
ป้า ด สวยๆยั่วๆแบบนี้คุณภาพเกรด
จ้ะ
A ค่ะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนตัวละ 10 บาท พูดถึงนะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าตัวละ 10 บาท ลูกค้าเอาไปขายนะ3ตัว100
ถูกต้องค่ะ
แต่ว่าไม่แนะนำเนาะ
ไม่แนะนำไม่แนะนำนะคะ
ไม่แนะนำนะคะให้ลูกค้าแบบว่าคัดแยกออกมานะคะ บางตัวเป็นแบรนด์ยี่ห้อเราก็สามารถทำราคาได้นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจะเอาไปต่อยอดทำราคาได้ ตัวไหนที่แบบว่าตัวธรรมดานะคะ เราก็ค่อยขายอีกราคานะคะ
จ้ะ
ลูกค้าจะ Adidas Adidas ก็ 10 บาทจ้า
ป้า10 บาท 10 บา
เป็นสเวตเตอร์ Adidas แบบนี้ก็
ท
10 บาทจ้า
โอ้โห มีหูป้าพี่นาง
สวยเนาะ
10 บาทจริงๆเหรอคะตัวนั้น ต้นทุน10 บาทจริงๆเหรอคะป้าน่ารักน่ารักมากขายเท่าไหร่ดีพี่นางตัวนั้น
ค่ะ ไม่น่าเชื่อ เมื่อกี้ใช่ไหมคะพี่สัก 150
จ้ะอาดิดาส เนาะ150พอดีพอดีพองาม
150 เพราะว่าเป็น Adidas ด้วย
ถูกต้องเป็นแบรนด์ด้วย
แล้วเป็นมี hood ด้วยนะคะ
อ่า
ลูกค้าจะ
ได้เลยนะคะ
อ่านแนะนำค่ะ ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ไลท์นี้นะคะน้ำหนัก100
ค่ะ
กิโลค่ะ ลูกค้าจ๋า8,000
ค่ะ
บาทนะ แต่ว่าเรื่องจำนวนตัวเป็นเพียงประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าแต่ละกระสอบอาจได้ไม่เท่ากันอุ้ยกล้วยแก๊บ
ถูกต้องค่ะ ของหนู Converse พี่นาง
พี่ได้แก๊ปค่ะ
หนูได้ Converse มีหูสวยๆอ่ะคู่กันเลย
ปาดเหมือนกัน
คู่กันเลยอ่ะพี่กับน้อง
พี่กับน้อง
พี่กับน้องมาเลยนะคะ
พี่แก๊ปน้อง Converse นะคะป้า
ถูกต้องค่ะ
และที่สำคัญลูกค้าจ๋าพี่แก๊ปน้อง Converse นี้ต้นทุน
จ้ะ
10 บาทเท่านั้น
โอ้โห
ตัวละ 10 บาทเท่านั้น F มาได้เลยนะ
ค่ะ
กระสอบนี้ลูกค้าท่านไหนสนใจ CF มาได้
ถูกต้องค่ะ
ได้ตามที่รีวิวนี้เลยจ้า
ใช่แล้วได้หมดได้หมดนี่เลยกี่ตัวนะคะพี่นางค่ะ
ได้หมด ประมาณ 700ถึง 800 ตัว
ป้า ประมาณ
ประมาณนะลูกค้าจ๋า
ประมาณการที่700ถึง 800กันเลยทีเดียวลูกค้าค่ะต้นทุนน่ารักมากเลยอ่ะ
ถึง 800 ใช่ค่ะ 10 บาท
10 บา
10 บาทเราเห็นอะไรแวบๆอุ้ยพูม่า
ท โอ้อะไรคะ พูม่ามาเลยเหรอคะพี่นางค่ะ
พูม่ามาเลยจ้า
อ่า ของหนูเดรสน่ารั
10 บาทจ้า10 บาท
ก
10 บาท 10 บาทเท่านั้น
อ่า
ลูกค้าจ๋า10 บาทเท่านั้นโอ้โหไม่ขอพูดคำอื่นได้ไหม
ค่ะ 10 บาท
10 บาทไลน์นี้
นอกจาก 10 บาท10 บาท
สวยจริงลูกค้าสวยๆยั่วๆเนี่ยลูกค้าอย่างพูม่าตัวเมื่อกี้อ่ะ100
เนาะ น่ารักมาก
up
ได้เลยค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋า100 up ได้เลยนะ แล้วในหนึ่งกระสอบเนี้ยแบรนด์ยี่ห้อก็มีคละมาให้เลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งลูกค้าสามารถแบบว่าทำราคาได้4 5 6 ราคากันเลยทีเดียวนะคะ
ได้เลยลูกค้าค่ะ เริ่มต้นเท่าไหร่ดี 59ได้ไหม
59นะธรรมดา
59 บาทนะคะ59ขึ้นไป69 79 89นะคะไล่ราคาขึ้นไปได้เลยนะคะลูกค้าจ๋า
จ้ะ ค่ะ ชาเนี่ยการ์ตูนน่ารักแบบนี้ก็10 บาท
จ้า
ลูกค้า
อุ้ย
น่ารักน่ารักแบบนี้อ่ะขอกระอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
แต่ตัวน่ารักน่ารัก
อันนี้อันปันไหมการ์ตูน
ตัวอะไรเอ่ยตุ๊กตุ่นอะไรเอ่ย
ตัวอะไรอะคะไม่แน่ใจว่าการ์ตูนอะไร
จะเป็นการ์ตู
10 บาท
นนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจะสนใจกระสอบนี้ก็ CF เข้ามาได้เลยนะคะลูกค้าในราคา
ค่ะ
8,000 บาทน้ำหนัก100 กิโลคุณภาพเกรด A ค่ะได้ไปทั้งหมดนี้เลยค่ะลูกค้าจ๋า
ให้หมดให้หมดเลยนะคะ
ใช่แล้วนะคะลูกค้าจ๋าสีสันมีคละมานะคะเรื่องสีสันก็มีคละมานะคะ
ใช่แล้วค่ะอุ้ยสวยจังเลย
สวยอ่ะ
ทำไมมีแต่ตัวน่ารักน่ารักอ่ะลูกค้าจ๋าป้าเดรสน่ารักน่ารักแบบนี้ต้นทุน10
ใช่ ลูกค้า
บาทลูกค้าจ๋าป้าเลกกิ้งเลกกิ้งแนวเลกกิ้งบ้างนะคะ10 บาทเท่านั้
10 บาท อ๋อ 10 บาทโอ้โห
นนะคะ
สวยๆยั่วๆน่ารักแบบนี้นะคะคุณภาพเกรด
ค่ะ
A ค่ะลูกค้าจ๋าเด็กหญิงเด็กชายใส่ด้วยกันได้แขนสั้นแขนยาวเป็นชุดเดรสเป็นเชิ้ตเป็นเอี๊ยมเป็น bodysuit ค่ะลูกค้ามีคละมาให้เลยเป็นกางเกงเท่ๆแบบนี้ก็10 บาท
จ้ะ จ้ะ ได้ 10 บาท10 บาทเท่านั้
โอ้โห ใช่แล
นสุด้คุ้มสุดคุ้มกันเลยนะคะเป็นอีกหมวดที่แนะนำเลยลูกค้าค่ะ
ว ใช่แล้วค่ะอันนี้เป็นอะไรคะ
ยังไงคะพี่นางอะไรต่อ
ดราก้อนบอล
อุ้ยดราก้อนบอลเราก็มา
ใช่ไหม ใช่ดราก้อนบอลแบบนี้10 บาทลูกค้าโอ้โห
10 บาท10บาท 10 บาทเท่านั้นลูกค้าค่ะไม่ใช่กระสอบละ10
อยากได้ดราก้อนบอลน่ะ
บาทนะลูกค้าค่ะ
ไม่ใช่กระสอบละ10 บาทนะ
ต้นทุนพี่นาง
เอาไว้ชุดเรส
น่ารักมากลูกเอ้ยทำไมน่ารักขนาดนี้นะคะโอ้ย
ค่ะ โอ้ย
โอ้ยดูค่ะ
10 บาท under อันนี้
อันเดอร์
under อันนี้ under ค่ะ under ค่ะลูกค้าจ๋า under ก็10 บาทจ้า
ค่ะ อันเดอร์เท่าไหร่นะคะ พี่นางเห็นฟิล่าแบ๊
ฟิลล่าแบบเบ
ฟิล่าฟิล่า
เอาฟิลล่าค่ะลูกค้า
อนุรักษ์ไปก่อนรับลอเลนไปก่อนนะคะเป็นเชิ้ตนะคะ
อ่ะ โอ้โหเชิ้ตก็10 บาทเด้
10 บาทเท่านั้
อ under ก็10 บาทเด้อฟิลล่าก็10
น
บาทเด้อลูกค้าจ๋าต้นทุนตัวละ10
ค่ะ
บาทไม่ขอพูดคำอื่นแล้ว
ถูกต้องค่ะ
กระสอบนี้100 กิโลค่ะ 8,000 บาทลูกค้าจ๋า
โอ้โหราคา
เฉลี่ยแล้วต้นทุน10 บาทจ้าวิฟิลล่าฟิลล่าฟิลล่า
จ้ะ ต้นทุนต่อตัว 10 บาทอีกแล้วเหรอคะพี่นางค่ะ
มาอีกแล้วฟิลล่าของเราก็10 บาท
อับแบนรัวๆมาเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะอุ้ยน่ารักตะมุตะมิแบบนี้
อุ้ย
น่ารักอ่ะ
10 บาท
10 บาท
ตะมูตะมีแบบนี้ก็10 บาทนะคะ
10 บาท ชุดเดรสสวยๆยั่วๆแบบนี้
10 บา
10 บาทโอ้โห
ทนะคะโอ้ยมาบอกคำอื่นเลยอ่ะ
ไม่พูดคำอื่นเลยจ้า
ค่ะ
มี
H&M สวยๆ10 บาท
ปา ด
10 บาทเท่านั้
ค่ะ
นนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่เลยเป็นสเวตเตอร์น่ารักสีสดใสแบบนี้ก็
ค่ะ
10 บาท ลูกค้าจ๋ากระสอบนี้
อุ้ยพี่นาง
F ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋า8,000 บาทเด้อคุณภาพเกรด A
ใช่แล้วค่ะ
เป็นงานญี่ปุ่นล็อต WA ของเรานะคะ
ถูกต้องจ้าอุ้ยน่ารักจังเลย
ป๊า ดคุณนะ
หล่อๆเท่ๆก็มีมานะคะแนวแบ๊วๆหวานๆก็มีมาลูกค้าจ๋าค่ะมาให้หมด้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะ ใช่แล วนะคะ ใช่แล้วลูกค้าสนใจนะ CF เข้ามาได้เลยนะคะ
จ้า
ลูกค้าจากกระสอบนี้นะคะ 8,000 บาทเท่านั้นนะคะ
ถูกต้องค่ะอุ้ยซูพีมเลยเหรอคะพี่นาง
แม่นปะคะ
พิมพ์ไหม
พิมพ์ไหม
ไม่พิมพ์
ไม่พิมพ์
ไม่พิมพ์นะคะ
อุ้ยอันนี้การ์ตูนการ์ตูน
จ้ะ
อันนี้อะไรอ่ะ นารูโตะอุ้ยวันพีซ
วันพีก็มา
วันพีซ
พี่นางคนละเรื่องเลยนะคะนารูโตะกับวันพี
นารูโตะ
คนละเรื่องเลย
คาถานารูโตะอาบุจโบอาบุเว้ยแชมเปี้ยนแชมเปี้ยนแชมเปี้ยนเด้
ว้า ว
อแชมเปี้ยน10 บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าแชมเปี้ยนก็10 บาทจ้า
อ่ะเอาดอเอาดอเอาดอ
โอ้โห
เอาดอก็10 บาทลูกค้าค่ะต้นทุน10 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่แล้วลูกค้าจ๋าอันนี้ขออนุญาตรีวิวประมาณการคร่าวๆนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงฝากลูกค้าติดตามกันด้วยนะคะ
ใช่แล้วจ้า
สำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะ เป็นงานเสื้อผ้าเด็กบาเสื้อผ้าเด็กหนาปานกลางนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อตวาซาบิของเรานะคะ น้ำหนัก100 กิโลค่ะ ราคา 8,000 บาทจำนวนตัวนะคะ เราประมาณการคร่าวๆอยู่ที่ 700-800 ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 10 บาทจ้า
จ๋าสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น LINE Facebook เว็บไซต์ IG โทรเข้ามาสอบถาม หรือจะเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะ บักเราเปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะฝากติดตามอีก 2 ช่องทางคือช่องทาง YouTube และ TikTok นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ